หยุดพูดและห้ามทำเสียงรบกวนครูนะ
ค่ะ
อ่าเอาเริ่มเลยครั้งที่แล้ว ใครยังทำเสียงอะไรเนี่ย ฮะ อ่าไม่มีแล้วนะ มีเสียงอะไรกวนไหม ไม่มีแล้วนะ อ้าวดูครั้งที่แล้วนักเรียนเห็นหน้าจอไหมเห็นหน้าจอเป็นวิชาสังคมไหมลูก
ไหมครับ
เห็นครับ
เห็นครับครูแต่หนูไม่เห็นหน้าครู
อ่าเห็นนะ ฮะ
ว่าครูเปิดกล้องหน่อยดิ
ครูเปิดแล้วนี่ไง
อ้าวครูเปิด ครูเปิดแล้วเห็นไหมลูก
ครูไพโรจน์เปิดกล้องหน่อยครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วลูก
ครูเปิดแล้ว
อืม
ครูเปิดแล้วเหรอ
ใช่
เนี่ยเราเห็น
อืม
เราเห็นหน้าครูเนี่ยครูมินเราเรายังเห็นเลย
อ้าวทีนี้เงียบแล้วนะเริ่มเรียนแล้วนะห้ามพูดแล้วนะ เดี๋ยวมีอะไรจะ ห้าม รบกวนเสียง ทีนี้ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคุณครูสอนเรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ฟังนะเจ้า
อ่าเดี๋ยวครูทบทวนให้ก่อน
คุณครูเก่ง
นะ อ่าดูดูหน้าจอไปเรื่อยๆ เขาบอกว่ามันจะแบ่งออกเป็นสินค้ากับบริการ ทีนี้คือสินค้าเนี่ยก็คือสิ่งที่สามารถทำนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์อันนี้คือความหมายของสินค้า สินค้ามีอะไรบ้างในรูปเห็นไหมเยอะเลยเดี๋ยวครูทบทวนให้ มีของกินมีเสื้อผ้ามีนาฬิกามีรองเท้าพวกนี้สินค้า
นาฬิกายืมเพื่อน
นะ เออนาฬิกายืมเพื่อนต่อมาบริการ บริการคือการให้ประโยชน์ในด้านของการอำนวยความสะดวกความพึงพอใจ
เอาโต๊ะมาใช่ไหม โอเค ได้ จะเอาโต๊ะ
อย่างเช่นเราไป นั่งรถแท็กซี่เราไปใช้บริการที่ร้านตัดผม ไปโรงพยาบาลไปพักที่โรงแรม ไปกินอาหารตามร้านอาหารอันนี้เราเรียกว่าบริการ นะคุณครูบอกไว้แล้วนะอันนี้ทบทวนนะทีนี้สินค้าเนี่ย คุณครูแบ่งออกเป็น ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราขาด ถ้าเราขาดสินค้าตัวเนี้ยเราก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้มันมีอะไรบ้างก็ได้แก่
ก็จะตายงั้นแหละพูดง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ดำรงชีวิตไม่ได้หรอกเอาพูดง่ายๆตาย
เออ อืมอืมถูกต้องถูกต้องสินค้าตัวนั้นก็คือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็มีอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรคเราเรียนจบไปแล้วนะอ้าวทีนี้มาดูสินมาดูตัวต่อไปเรื่องที่เราจะเรียน นะเรื่องที่เราจะเรียน สินค้าและบริการที่เป็น ความต้องการของมนุษย์ อันแรกอันแรกเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะ อันนี้เป็นสินค้าและบริการที่ทำไมเป็นแค่ความต้องการของมนุษย์ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ เราแบ่งออกเป็นสามประเภทสามพวก อันแรก สินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบาย อันที่สอง เป็นสินค้าและบริการที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน อันที่สามเพื่อให้เกิดความสวยงาม สินค้าพวกนี้ ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นะแต่มันจะให้ความสะดวกสบาย ความสนุกสนานและก็ความสวยงาม เราขาดได้ไหมสินค้าพวกนี้เราขาดได้ไหมเราไม่มีได้ไหม
อ่ายกเว้นโทรศัพท์
ฮะ ถ้า
โทรศัพท์ยังต้องใช้
ไอ้สินค้าพวกนี้ถ้าถ้าเราไม่มีเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะ
เราลองอยู่ได้
มันเป็นสินค้า
แต่แค่จะเรียนออนไลน์ไม่ได้
พูดง่ายๆก็คือสิน เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย หรือสินค้าที่ทำไมเป็นแค่ความต้องการ ต้องการอะไรอ่ะเราต้องการสะดวกสบาย
มาพวกเราเอาจากซูม
เราต้องการความสนุกสนาน
เอาจากซูมเลย
เราต้องการความสวยงาม ทีนี้มาดูแต่ละอย่าง
สวยงาม
อันแรก สินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบาย
แต่ ว่านี้
นักเรียนดูนักเรียนดูหน้าจอเช่นอะไรบ้างบอกดูอันที่หนึ่งรูปอะไร
ลงสู่วิวับวิ
รูปอะไรลูก เห็นไหมได้ยินเสียงครูเปล่า
ได้ยินค่ะ
รูปที่หนึ่งเป็นรูปผัด
อ่า อันแรกก็คืออะไรนะ
ผัดไทย
ฮะ
ผัดไทย
ผัดไทย ข้าวครับข้าว
อันไหนผัดไทย
อาหารครับอาหาร
ไหนอ่ะ
เนี่ยครูอัน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวครู
นักเรียนนักเรียนดูที่หน้าจอสิลูก
อันเนี้ย
เห็นไหมสินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายมีอะไรบ้าง
มี
ข้าวอาหารไทยอาหารไทย
ไม่หนูไม่เห็นเลยอะหนูเห็นหนูเห็นปัจจัยสี่อย่างเดียว
อ้าวยังไม่เปลี่ยนดีเหรอลูก
ใช่ของหนูยังไม่เปลี่ยน
หืม
ทำไมของหนูมันเปลี่ยนแล้วคะ
หนูก็ยังเห็นปัจจัยสี่อยู่ครับ
เปลี่ยนหรือยังลูกเปลี่ยนหรือยังดูสิ ตอนนี้ครูเปิด
แล้วลูกนะ
แชร์สกรีนทำไมอะ
อันนี้ครูไม่มีใคร share screen เล่น
ฮะอ่านักเรียนดูหน้าจอก่อนตอนนี้คุณครูเปิดสินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายเห็นไหม
ครูครับครูยังไม่ได้
ครูไพโรจน์ share screen ใหม่
ไม่ครูหยุด
share screen นะครับ
ครับ
share screen อยู่
ครูไพโรจน์ share screen ใหม่ครับ
เหรออ่ะเดี๋ยวนะ
มาหลอกหนู
share screen ใหม่แป๊บนึงครับ
ครูหยุด share screen อยู่
ครูไพโรจน์ ยังไม่ได้ share screen เลย
วิทย์ส่งเสียงแล้วกวนนะครูเห็นหมดเลยนะครูได้ยินหมดเลยนะวิทย์นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเห็นเสียง
แชร์สกรีน
ทุกคนหยุดก่อนฟังคุณครูอ้าม วิทย์ส่งเสียงรบกวนเพื่อนมากๆเลย ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ไอ้
วิทย์อยู่ไหมอยู่นะยังไม่ได้ปิดกล้องนะอยู่นะ คุณครูไล่ปิดหลายครั้งแล้วนะ และไม่ใช่วิทย์คนเดียวนะ มีหลายคนนะครูแคปไว้หมดแล้วนะ พวกรบกวนนะครับ อย่านะลูก
มาวะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ลูกแป๊บหนึ่ง
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่คุณครูถามก็ตอบด้วยความตอบด้วยสิ่งที่มันจำเป็นนะ
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ได้
ครูไปโรดได้ยังครับ
นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูกำลังทำอยู่
ค่ะ
อ้าวเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
คุณหรือยัง
เห็นแล้วครับ
อ่าอันนี้แหละที่เขาเรียกว่า
อ้าว
สินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายสินค้าและบริการที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายมีอะไรบ้างบอกคุณครูซิมีอะไรบ้าง
มีโทรศัพท์ครับ
อ่ามีโทรศัพท์มือถือ
มีรถยนต์
มีรถยนต์
รถยนต์พาหนะ เครื่องซักผ้า
มีอะไรอีกเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
รูปสุดท้ายรูปอะไร
แอร์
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 เออ
แอร์
อ้าวทีนี้
คืออะไรอะแอร์เหรอ
มันทำให้เกิด มันทำให้เกิดความสะดวกสบายยังไงต้องเรียนดูอันแรกก่อนถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ยสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์เวลาจะคุยกับใครนี่ทำไมต้องเดินไปหาต้องนั่งรถไปหาเห็นไหมพอมีโทรศัพท์ปุ๊บมันก็มีความสะดวกสบายคืออยู่ที่ไหนก็สามารถพูดคุยกันได้
ความสะดวกสบาย
โทรอะไรกันได้
อย่างอย่างคุณครูเนี่ยคุณครูสอนนักเรียนเนี่ยอยู่บ้านคุณครูก็สอนนักเรียนได้เป็นสินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายรถยนต์เหมือนกันเราอยากไปไหนสมัยก่อนไม่มีรถนะจะไป
โทรหากันได้
เรือ
ทีทำไมต้องเดินไปใช้เวลานานพอมีรถขึ้นมาก็ทำให้เกิดความสะดวก
เราจะไปไหันก็ได้
อ นที่สามเครื่องซักผ้าไหนบ้านใครที่คุณพ่อยังซักผ้าอยู่ยกมือขึ้นบ้านใครที่พ่อซักผ้ามีไหม
อ่ะไม่มี
มีบ้านใครที่พ่อซักผ้าบ้าง
มี
พ่อหนูเป็นคนตากส่วนมะส่วนแม่หนูเป็นคนซัก
เลย
แม่หนูเป็นคนซักและพ่อก็เป็นคนตาก
เอาของครูทั้งซักทั้งตากเลยครูซักเองตากเองแถมรีดด้วย
ว่าเพราะครูไม่มีแฟนไง
ฮะ
เพราะครูไม่มีแฟนไง
เออนะครูทำสามอย่างพร้อมเลยนะอันนี้เครื่องซักผ้าต่อมา
เนี่ยมนุษย์
เป็นรูปอะไรนะแอร์นะ
แอร์
เอออันนี้ให้ความสะดวกสบายยังไงทำอากาศร้อน
เย็น
เย็นสบาย
ทำให้เราเย็นดี
ให้เย็นสบา
แต่ก็ไม่รู้
ย
สบายนอนนู่น
ว่าจะ
มาดูสินค้าตัวที่สอง
นอน เย็นนู่นเย็นนี่สบายไปหมด
อันนี้อยู่ในประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยนะไม่จำเป็นนะอันที่สองเป็นสินค้าและบ้ริการให้เกิดความสนุกสนาน
ทำได้ทุกอย่าง วู
ทีวี
อ้าว
ทีวีนี่มันแบบโคตรจะเก่าเลยนะรุ่นเนี้ย
มีอะไรบ้างนี่มีอะไรบ้าง รูปแรกอะไร
ทีวีครับ
ทีวี รุ่นไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้
สองอะไร
วิดีโอเกมเกมบอย
เออรูปที่
เกม
หรือ Nintendo Switch วะ
เกมบอยเกมบอย
รูปที่สามอะไร
ช่างมัน ลูกที่สาม
ลำโพง
ลำโพง
เครื่องเสียงหรือวิทยุรูปที่สี่นี่รูปอะไรเนี่ย
อ่านหนังสือครับ
หนังสือวาย
เออหนังสืออันนี้เพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะเป็นสินค้าและบริการประเภทเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน
ใช่แต่หนังสือจะทำให้หนูหลับมากกว่า
เอออ่ามีโทรทัศน์มีเกมใครเกิดทันบ้างเกมรุ่นเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเห็นไหม
ไม่ มันมีแต่ Nintendo Switch Game Boy ยังมีอยู่
เอออ้าวต่อมาตัวที่สามประเภทที่สามนะ
ความสวยงามเออเมื่อโอจะใส่ไปทำไมวะ
สินค้าและบริการเพื่อให้เกิดความ
รองเท้าส้นสูง
แต่งหน้าเพื่ออะไร
สวยงาม อ่าก็มีพวกอะไรบ้างล่ะรองเท้า
รองเท้าเท้าลิฟ
เออต่าง
แล้วก็
หู
รองเท้าส้นสูง
หู น้ำหอมเสื้อ
ลิปสติกสีแดง
น้ำหอม
หูลูกวงกลมน้ำหอม
เออ อ้าวทีนี้
หอมแล้วก็เดรส
คุณครูขอทบทวนใหม่อ้าวฟังก่อนนะห้ามพูดนะฟังให้ดีนะคุณครูกำลังสอนเรื่องสินค้าและบริการอ่าทีนี้สินค้าและบริการเนี่ยคุณครูแบ่งออกเป็นสองประเภทมีใครคุยอ่ามีสองประเภทนะอันหนึ่งสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอันที่สองสินค้าและบริการที่ทำไม
อายุ ทำให้เกิดความสนุกสนาน
เออไม่มีความจำเป็นอ่าทีนี้เอาสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นก็ได้แก่ปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็ได้แก่
ทำให้สะดวก ทำให้ทำให้สะดวกสบายสะดวกสบาย
อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ไหนให้บอกว่าไม่สะดวกสบาย
นะ ต่อมาสินค้าที่ไม่จำเป็นหรือสินค้าฟุ่มเฟือยมีอะไรบ้างหนึ่งสินค้าตัวแรกสินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายตัวที่สองสินค้าที่ทำให้เกิดความสนุกสนานสินค้าตัวที่สามคือสินค้าที่ทำให้เกิดความสวยงามสินค้าตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่ทำไมเราไม่เราที่จะสามารถที่จะไม่มีมันก็ได้นะเพราะไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะต่างจากตัวแรกนะอ่าทีนี้มาดูต่อ มาดูต่อ นะอันนี้คือสินค้า
ของครูอาร์มหน่อย
นักเรียนบอกคุณครูซิ
ไหมครูอาร์มมาขอหน่อย
อ่าบอกนักเรียนดูที่หน้าจอนะแล้วบอกคุณครูซิ
ของครู หน่อย
ว่าสินค้าเหล่านี้จัดอยู่ในประเภทไหน ความสะดวกสบาย
รถยนต์โทรศัพท์เสื้อผ้าสวยงาม
สวยงาม แล้วก็อะไรอีก
หนังสือคณิตอะไร
อ่า อะไรอีกนะ ความสะดวกสบายความสนุกสนานและความสวยงามสามประเภทนี้นะเดี๋ยวคุณครูจะถามรถยนต์รถยนต์จัดอยู่ในสินค้าประเภทใด
ครูอาร์มอะไร
ใครได้ยินครูบ้าง
ได้ยินค่ะ
รถยนต์จัด
หนูได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ประเภท ใด สวยงามสนุกสนานสะดวกสบายประเภทไหน ประเภทไหนลูก รถยนต์อ่ะรถยนต์อ่ะ
รถยนต์ประเภท ความสะดวกสบายครับ
อ่าถูกต้องโทรทัศน์ล่ะโทรทัศน์ประเภทไหน
สะดวก
สะดวก
ดูความสนุกสนาน
สนุกสนาน
สนุกสนานเสื้อผ้าสวยงาม
สนุก ความสวยงามครับ
ประเภทไหน
ความสวยงาม
เออสวยงามหนังสือนิตยสาร อยู่
ความ
ความ
ในประเภทไหน
สนุกสนาน
ความสนุกสนาน
อ่าน สนุก
สนุกสนานภาพยนตร์หรือเพลง
สนาน สนุกสนานก็
ความ
ระดับ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
สนุกสนาน
สนุกสนาน
ความสนุกสนาน
โทรศัพท์มือถือ
ความสนุก
ความสะดวกสบาย
ความ
เครื่องประดับ
ความสวยงาม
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 เครื่องสำอาง
ความ
ความ
ความสวยงาม
สวยงาม
เอ้าเก่งมากเก่งมากอ้าวทีนี้ มาดูหัวข้อต่อไป หลักการเลือกซื้อสินค้านักเรียนเคยไปซื้อสินค้าด้วยตัวเองไหมหรือไปกับผู้ปกครองไหม เคยไหมลูกเคยไหมเคยไปเดินห้างไหม
หนูเคยค่ะ
เคยไปเดินตลาดนัดไหม
บ้างครับ
คนเดียวด้วย
เคยครับ
หนูเคยค่ะ
เออ
ไม่เคยเอ้ยเคย
ทีนี้ มาดูหลักในการเลือกซื้อสินค้านะเราจะซื้อสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไร
มีไม่มียางลบที่โต๊ะนะ
ดูอันแรก มีมีคนแอบคุยและมีคนส่งเสียงคุย มีใครคุยเปล่า
มามัน มี
อ่านะไม่มีนะคุณจะพูดต่อนะ หลักอันแรกคือหนึ่งสินค้าที่จำเป็น
ดำ
ต้องคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย
เกิน
ก่อนจะซื้อเนี่ยเราต้องดูว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง นะไม่ใช่ซื้อมาแล้วไม่มีประโยชน์นะซื้อมาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ขว้างทิ้ง
ก็เหมือนหนูกับของเล่นหนูอะ
คุณครูเห็น เออ นะอันที่สอง ต้องมีคุณภาพดีราคาเหมาะสม นะ สินค้าบางอย่างนี่ทำไมราคาแพง เล่นแป๊บเดียวก็พังแล้วของเล่น นะ อันที่สาม เราต้องเปรียบเทียบสินค้าก่อนเปรียบเทียบราคาก่อนว่า อันไหนถูกอันไหนแพงคุณครูเคยไปเดินตลาดนัด คุณครูจะไปซื้อผลไม้ซื้อส้มเนี่ย นะพอเดินไปปุ๊บ ครูไม่ได้เปรียบเทียบราคาสินค้าพอครูเห็นปุ๊บ ครูรีบซื้อเลย นะส้มโลละห้าสิบบาท นะ ครูก็ซื้อไปหนึ่งโลพอครูเดินเข้าไปในตลาดเดินไปหลายๆร้านไปเจออีกร้านหนึ่งราคาทำไม แค่สี่สิบบาท
ถูกกว่า
เออถูกกว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้ออะไร
กูแบบ Am I a joke to you?
เนี่ย ถ้าสมมุติเป็นตลาดนัดเนี่ยเราเดินเปรียบเทียบราคาให้ทั่วก่อนแล้วค่อยซื้อ เราจะได้ช่วยพ่อแม่ประหยัดเงิน อันที่สี่ไม่ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย คืออะไรอ่ะ
Ladies and gentlemen.
ก็คือสินค้าที่
ไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น
ไม่มีประโยชน์
ใช่
เออของที่ไม่จำเป็นเช่น
แล้วอะไรมันจำเป็นในชีวิตหนูมั่งอะ
พวกของเล่น ของเล่นเด็กๆชอบซื้อกันของเล่น ซื้อมาคุณครูเคยเห็นขนมที่โรงเรียนไหม ขนมที่มันแถมของเล่นด้วย
ยับ เออ
ซื้อเสร็จขนมไม่กินวางไว้เต็มโต๊ะเลย
ไม่กินขนมซื้อแต่ของเล่น
ใช่ใช่เอาแต่ของเล่นไปเล่น
นั่นแหละหนู
เป็น เป็นสิบสิบถุงเลย อ่า
Man.
นี่คือ ไม่มีหลักในการเลือกซื้อสินค้า อันสุดท้าย ไม่เชื่อคำโฆษณา บางคนเห็นไหม โฆษณาขนมทางทีวีเนี่ย พอเราเห็นปุ๊บมันติดตาติดหูเราพอไปร้านค้าเราก็ ซื้อตามเลยทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็น นะเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้ออะไรซื้อสินค้าตัวไหนเนี่ย
ก่อน
เราต้องทำไม
อืม
มีหลักในการเลือกซื้อสินค้ามีหลักในการเลือกซื้อสินค้า
ดึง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 
อ่า
อ๋อเราต้องเลือกว่า
ดึงดึง
คุณครูสรุป
ซื้อมาแล้ว
สรุปเนื้อหาให้ฟังแล้วนะ
I am
สินค้าและบริการคุณครูแบ่งเป็นสองประเภท หนึ่งสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
Alright. Give me be the line.
สอ งสินค้าและบริการที่เป็นแค่
Look me in my face. Look me
ความต้องการ
me
มนุษย์
I don't care.
ของมนุษย์ อ่ะ เห็นไหมนี่คืออันนี้คือหลักในการเลือกซื้อสินค้า มันมีหลักประโยชน์ หลักประหยัด
Look me in my face.
ความปลอดภัย
Tell me about the
หลักหลักสามป
care.
หลักสามปประโยชน์ประหยัดและก็ปลอดภัยนักเรียนไปอ่านเอาในหนังสือ นะ
I am
อ่าทีนี้ต่อมา แบบฝึก
Alright.
เห็นแบบฝึกไหมลูก
Yes, I better watch my mouth.
เห็นครับ
อ่านักเรียนเอาแบบฝึกขึ้นมา
Mm.
นักเรียนเอาแบบฝึกขึ้นมา
Mm.
อยู่หน้าอะไรรู้ไหมดูสิแบบฝึกนี้อยู่หน้าอะไรลูก
หน้าสี่สิบสามค่ะ
นั่นสิ
อ่าทุกคนเปิดแบบฝึกหน้าสี่สิบสาม
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
เอาดินสอขึ้นมานะ
เหตุผล
เอามาย่าง
นะครับ
โอ้หนูไม่เจอแบบฝึกอ่ะ ไปเที่ยวไหนเนี่ย อยากไปเที่ยวหน้าเจอแล้ว
อ่ะ พร้อมยังมาช่วยกันคิดคำตอบก่อน พร้อมยังลูก
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมไหมนะคุณสอนให้รู้นะ
มาแล้วครับ
นักเรียนต้องต้องทำทุกคนนะลูก
ถ้ามีพี
รู้ไหมมาแฟน
แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาที่โรงเรียนเนี่ย
เป็น เรื่องเดิมนะ
คุณครูจะให้นักเรียนเอาแบบฝึกมาส่ง
เออ
เพื่อให้คุณครูตรวจ
เค
นะใครทำครบก็จะได้คะแนนเยอะ
โอ้โอ้
อาจจะให้คะแนนเป็นหน้าๆเลยหน้า
ยุ่ง
ก็ไม่มีคะแนน เพราะฉะนั้นต้องทำให้ครบทุกหน้าเลย นะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ไหนอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งให้คุณครูฟังซิ
แพลวซื้อกระเป๋า
ห้าสี่สิบสามลูก
โคตรเยอะ
ใบใหม่ราคาแพงเพื่อความทันสมัยแล้วจะได้นำไปอวดเพื่อน
แพรซื้อกระเป๋าใบใหม่ราคาเมื่อมาสมัยและจะนำ จะได้นำไปอวดเพื่อน
อ่าโอเค
ซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือย
ทีนี้เขาถามให้มีเราตัวเลือกสองเลือกนักเรียนเลือกตัวไหนซื้อสินค้าและบริการที่ทำไม
เฟือย
เอออย่างฟุ่มเฟือย
มาหนูเลือกฟุ่มเฟือยอ่ะ
ฟุ่มเฟือยครับ
เอาขีด ขีดขีดเครื่องหมายถูกไป นะแพรวซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือย ทีนี้ทีนี้เขาถามเหตุผลล่ะ ทำไมถึงคิดว่าแพรวเนี่ยซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือย
Reason เพราะไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันยกเว้นเอาไปเมาส์มอยกับเพื่อน
โอ้ เก่งมากนะเพราะอะไร
ไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เพราะไม่ได้มีจุดประสงค์เออไม่ได้มีประโยชน์อย่างแท้จริงเลยกระเป๋าซื้อตามแฟชั่นอีกนะ
อืมแต่ก็สวยนะ
อ้าวมาช่วย
อยากได้
ฮะ
เอาไปเมาส์มอยเพื่อน
อ้าวมาดูข้อที่สองช่วยกันคิดก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้
อีกแล้ว ข้อที่สอง
อ้าวอ่านโจทย์ข้อที่สองอ่านโจทย์ข้อที่สอง
เอกซื้อรถกระบะเพื่อนำมาใช้ในการขนส่งมะพร้าวจากสวนไปขายที่ตลาดในเมือง
ห้องที่สองก็สมเหตุสมผล ค่ะ
อ้าว ขีดถูกข้างบนหรือล่างอันนี้เป็นสินค้า
ข้างบนครับ
บนครับ
อะไร ฮะ
บนครับ บนบนครับ
เป็นสินค้าบริการเพื่อความจำเป็นนะเพราะรถ
ข้างบนครับ
เออเพราะรถเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในการขนส่งมะพร้าว
ไม่ได้ใช้ในชีวิต
เอามา เออเอามาในการประกอบอาชีพทำมาหากิน นะเพื่อให้เกิดรายได้กับตัวเราเอง นะ เอาข้อที่สามข้อที่สามอ่านโจทย์
เหตุผล
อ้อมใช้บริการขนส่งพัสดุทางเครื่องบินเพื่อส่งของขวัญให้ญาติที่อยู่ต่างประเทศ
น
เอออันนี้เป็นยังไงบ้าง
ำใน
คิดว่าคิดว่ายังไง
จำเป็นครับครู
จำเป็นไหม
จำเป็น
จำเป็นครับ
เออจำเป็นเพราะอะไรถึงจำเป็น
มันต้องจำเป็นเลยเหรอครู
อืม
ว่าเอาของขวัญ
แค่ส่งของขวัญไปให้ย่าเนี่ย
อ่ะทีนี้มาดูสิจำเป็นไหมญาติเราอยู่ต่างประเทศ
ใช่เขาอยู่ต่างประเทศหนูรู้แต่การแค่ส่งของขวัญน่ะ
เออ อ่า
ถ้าเอาแบบ real time มันโคตรจะ
อาจ
logic เลย
อาจจะเป็นทำไมในวาระหรือในเทศกาลที่สำคัญเนี่ยแหละลูก นะ เขาก็เลยส่งของขวัญหากันไม่ได้ส่งบ่อยนะมันอันนี้ก็เราก็คิดว่ามันทำไมเป็นสินค้าและบริการเพื่อความจำเป็น นะเพราะเป็นการบริการที่ทำไม
แต่ว่ามันเป็นเทศกาล เงินมันจะแบบ มันจะแบบ
เขาอันนี้อันนี้เขาเขาใช้ในด้านเอ่อหัวข้อบริการนะลูก
ราคาเพิ่มขึ้นอ่ะ
นะ เพราะเป็นการบริการที่ช่วยทำไมในการส่งของทางไกลให้ถึงผู้รับได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ไม่ไม่ คือมันก็แค่ของขวัญอะจะเอาอะไรกับของขวัญอะ
อ้าวของขวัญบางชิ้นบางอย่างเนี่ย
เปิดไปสองสามวันก็ทิ้งละ
เออไม่ใช่ลูกมันมีความจำเป็นแล้วแต่เทศกาล นะมีความสำคัญต่อผู้รับแล้วก็ผู้ให้
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ลูกอมสองเม็ดอะ
นะ เอออ้าวมาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่ อ่านโจทย์ข้อสี่สิลูก
ซื้อแท็บเล็ต
แอนซื้อแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ราคาสุดที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อนำมาใช้ดูหนังฟังเพลงและเล่นเกม
อ้าวอันนี้
ไม่เป็นนะครู
นักเรียนว่าอันไหนเป็นสินค้าและบริการอันไหน
เฟื่อย เฟื่อย
ฟุ่มเฟือย ถ้าถ้าข้อนี้นะข้อนี้นะฟังให้ดีนะ
เปิด
จอยซื้อ
ถ้าตัดประโยคถ้าตัดประโยคคำว่าเพื่อนำมาใช้ดูหนังฟังเพลงและเล่นเกมออก เปลี่ยนมาเป็นเพื่อใช้ในการเรียนหนังสือ
เอาครูเล่นเกมไม่ได้เหรอ
สินค้าตัวนี้จะกลาย สินค้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นสินค้าบริการที่ทำไมเพื่อความจำเป็น
ดี
นะ
อ่าหนูก็ยังเล่นเกมไปด้วย
เอาทีวีไป
เรียนไป
เออ
ดูหนัง
ด้วย
ดูนะเออ
ก็ได้ เอาอย่างอื่นไปฟังเพลง
อันเนี้ย สินค้าจะจำเป็นหรือฟุ่มเฟือยอยู่ที่การนำมาใช้ประโยชน์ เห็นไหม เออแท็บเล็ต ถ้าเราเอามาเรียนหนังสือมาหาความรู้มันก็จะเป็นประโยชน์
แล้วก็เล่นเกม
เป็นสินค้าที่จำเป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่เรานำมันมาเล่นเกมมันจะกลายเป็น สินค้าและบริการที่ฟุ่มเฟือย นะฟุ่ม
ในชีวิตประจำวัน
ใช่อ้าวดูข้อที่ห้าเรียนดูข้อที่ห้า
ลอยซื้อรองเท้าสำหรับใส่วิ่งเพื่อใช้ใส่วิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะทุกเช้า
ไม่ฟุ่มเฟือยนะอันนี้เป็นความจำเป็น
อ้าวอันนี้
อันนี้ความจำเป็น
จำเป็นหรือฟุ่มเฟือย
ความจำเป็นครับ
จำเป็นจำเป็นครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะอ้วนแล้วเราก็จะตายเป็นเบาหวาน
จำเป็น เออถ้าถ้าสมมุติเราไม่ใส่รองเท้าวิ่งจะเป็นยังไง
มันจะถูกอะไรมันจะ
หินไอหิน
มันจะถีบอะไรตะปูมันก็จะตามได้
ฮะ ถูกต้องเราอาจจะไปเหยียบขี้หมาเหยียบตะปู
เดี๋ยวตามพื้นถนนมีตะปูด้วยเหรอวะ
นะเหยียบตะปูเหยียบเศษแก้วที่มันทิ้งที่มันแตกได้นะ
ถ้าซื้อรองเท้าอื่นมันจะมีผลเสียต่อสุขภาพครู
อ่ะ ฮะ
ไม่รู้ว่าหนู หนูใส่รองเท้าแตะหนูใส่รองเท้าแตะอะ
ว่าไงลูก ใส่รองเท้าแตะแล้ววิ่งได้เปล่า
สุขภาพดิแต่สุขภาพ
ได้หนูยังเอาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดได้เลย
เลยมันไม่หลุดหรอกใส่รองเท้าแตะมันจะหลุดมันจะไม่กระชับเท้า นะ เวลาวิ่งก็ต้องใส่รองเท้าอะไร
เท้าหนูซื้อมาหลายปีแล้ว
รองเท้าหุ้มส้นรองเท้าผ้าใบ
ไม่พังสักที
นะอ้าวทีนี้เขียนนักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหรือยัง
เขียนหมดแล้วค่ะ มีไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกับนำไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เขียนแล้วเหรอ
แค่เปลี่ยนคำ
อืม
แค่ตัดไปว่าไม่ได้ไป
อ่ะ ทีนี้ทีนี้มาดูเฉลยใครที่ยังไม่ได้ทำมาดูเฉลย อ้าว นักเรียนดูซิใครที่ยังไม่ได้เขียนให้เขียนลงไปเลย คุณครูให้เวลาเขียนสองนาทีทันไหม ทันไหมลูก
ไม่ทันครับเราสิบนาทีเลย
อ้าวลงมือเขียนเลย ไอ้ไอ้ตรงเหตุผลน่ะนักเรียน ย่อเอาก็ได้ตามความเข้าใจของนักเรียน
อ่าหนูย่อไปว่าไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกับ
ไพโรจน์ขา
ถูกต้อง
นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครูไพโรจน์ขา
จบ
อย่างเช่นอย่างเช่น
ครูไพโรจน์ขา
ข้อที่หนึ่งเนี่ยครับว่าไงลูก